สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร เคนอ่อน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงนาเรียง เป็นนักบินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรทัด บูรณะกิตติ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงนาเรียง เป็นผู้ช่วยนักบินครับ เมื่อกี้เป็นการร่อนเครื่องร่อนของมัธยมศึกษาตอนต้น โดยผู้ฝึกซ้อมคุณครูสุภาพร วงศ์พีระ และคุณครูกติกา ยุวนิช ต่อไปเราจะมาวัดคุณลักษณะของเครื่องให้ดูนะครับ ปีกยาว 98 เซนติเมตร ลำตัวยาว 80 เซนติเมตร เราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนัก 67 กรัม ขอบคุณครับ